สวัสดีครับนี่ก็เป็นที่นอนครับอยู่บนรถนะครับไม่รู้จะขึ้นมายังไงครับเฮ้ยเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> บันไดเหรอ
อาจจะมีบันไดแล้วก็
ไปตั้งแคมป์แล้วก็นอนหลับข้างบนสบายมากครับ ตื่นมาอีกทีขโมยขับไป <laughs> ไปโผล่จังหวัดไหนไม่รู้
ตอนแรกมาในป่า
นี่ก็ มินิคูเปอร์นะครับผม โอ้ BM สุดยอดครับสวย <coughs> คันนี้สวยมาก
รถคันนี้ผมก็มีนะ
เป็นโมเดลใช่ไหม
ในเกม
i8 ครับ i8 ในตำนานที่ชนกับเบนซ์ สวยนะครับ หรูหรู ไว้มีตังค์ก่อนนะครับค่อยมาซื้อ ตอนนี้ไม่มีตังค์ครับ ขับรถเก่าๆกระจอกกระจอกไปก่อน ไปได้เหมือนกันครับ4 ล้อ ถึงปลายทางเหมือนกัน ปะ
รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีในนี้หรอ
ซ้ายมือเรียงกันหมดเลย <coughs> สวยมากแต่ละคัน 320D นี่ครับ
คันเนี้ยมันราคามันจับต้องได้
ยี่ห้ออะไรนะ ไปดูยี่ห้ออะไร
โตต้าไง
อ๋อ
ฟอร์จูเนอร์ตัวจริงไง
อยู่ไหนอะ
เนี่ย อีซูซุของผมนี้มาเอ๊ะมาเมื่อไหร่วะ
ซูซูกิ เดี๋ยวเราจะไปดูมอไซค์ต่อนะครับ
คือนอกจากคนฟีเจอร์นี้แล้วเนี่ย
อันนี้ในที่สุดเราก็เจอสายเขียวแล้วนะครับ
คือโนไม่ได้เป็นคนที่ขับรถแบบเก่งมากขนาดนั้น
นี่เป็นสาวก สายเขียว
แต่ว่ามันก็จะมีฟีเจอร์ที่แบบเวลาที่สมมติว่าเราขับรถแล้วเราดูทางสวยๆเพลินๆอยู่
เขียวมากเลยครับ
ลืมไปว่าข้างหน้ามีอะไร จะไปชนเขา ถ้าเกิดเป็นรถปกติเราคงชนไปแล้ว ใช่แต่เขามีฟีเจอร์เซ็นเซอร์เป็นระบบที่
โอ้โรสลอย
ได้ว่า
โรสลอยสวยมากครับ
มันจะเบรกให้อัตโนมัติเลย โอ้ยอย่างนี้อัจฉริยะมาก
ไม่กระเป๋าเล็กกระเป๋าดำ
นี่ครับกำลังอยากได้คันนี้ครับเบส
กำลังอยากได้คันนี้เบสอยากได้
เอาไหม
เบสเอามาเบส
เอ้
อ๋อดูไม่รู้เรื่องแล้วหนังยางก็
เบส
เป็นเมตร
เอ้ย
ช่องนี้หญิงช่องกระเป๋าพ่อ เล็ก
เบส
ที่จะเห็น
ฟอร์จูเนอร์ครับ1.6 ล้านครับ <coughs> ราคาใช้ได้เลยนะ กำลังเครื่องน่าจะเหลือๆครับ ขึ้นเขาเหยียบสบายแล้วครับพี่น้อง คันเก่าไม่ไหวครับอืดมากครับ
ก็จ่ายงวดแรกด้วย
สั่ง พับเบาะได้ด้วยเจ๋งเลย โอ้คันนี้นี่จะบินเลยหรือเปล่าครับ รถต้นแบบครับ สวยจริงๆนี่ครับ โอ้ข้างในนี่ยังกับแบบ โลกอีกโลกหนึ่งอะโลกมหัศจรรย์อะไรเงี้ย นี่ครับ อนาคตอาจจะเป็นรถอย่างนี้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เด็ดมาก ของโตโยต้านะครับ
ที่ขายดีที่สุดใน
หรือเราจะมาฮุนไดครับ
ฮุนได H1 และฮุนไดแกรนด์สตาร์เลต
1.2 ล้าน โอ้โห
ที่ได้รับการปรับโฉมให้มีความทันสมัย และเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้สะดวกสบาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกี่คันวะเนี่ย
กับฮุนไดเอล
3 4 5 6 7
สปอร์ตซีดานที่มีดีไซน์ที่สวยงาม
8 9 10โอ้
ความสะดวกที่ครบครันและ
นั่งได้เป็น10คนเลยนะครับ
ให้คุณมั่นใจได้ในทุกการขับขี่ค่ะ
มี
และณบัดนี้ขอเชิญทุกท่าน
เฮ้ยนี่เป็นเบาะ11ดิ
กับความโดดเด่นของรถยนต์ฮุนไดแต่ละรุ่นได้แล้วค่ะ
11คนเลยนะเนี่ย
แต่ที่มันก็เหลือเยอะนะวางขาเนี่ยวาง
ใช่ใช่ เครื่องนี้กี่ซีซีครับ
ฮุนได H1 ใหม่
2,500 ครับดีเซล
รถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่
2,500 เทอร์โบ
ถ้านั่งกันเต็มนี่ขึ้นเขาสบายไหมครับ
แบบ 11 ที่นั่ง ที่ครองใจผู้บริโภคมาอย่าง
พันหาแรง175 แรงม้าครับ 400
โอ้
ยาวนานรับประกันด้วยยอดขาย
แล้วพับอันนี้ก็พับได้ใช่ไหม
ตัวนี้จะพับแบบเก้าอี้
อันดับหนึ่ง ในกลุ่มตลาดรถยนต์อเนกประสงค์
ก่อน ตัวนี้น่าสนกว่า
วันนี้
ไปได้เยอะโอ้ย
ได้รับการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน
2,500ก็โอเคแล้ว เป็นดีเซลหรือว่า
แต่ยังคงถ่ายทอดความพรีเมียมหรูหรา
ดีเซลครับผมน้ำมันเต็มถัง75 ลิตร 1,800 กว่าบาทไปเชียงใหม่สบาย
และอรรถประโยชน์ของการใช้งานที่หลากหลาย
75 ลิตร ครับ
ฮุนได H1 ใหม่
มีโบชัวตัวนี้ไหมครับ
ยกระดับมาตรฐานให้พรีเมียมยิ่งขึ้น
ขอบคุณครับ
ด้วย
ตัวนี้ 1,499,000ครับ
กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ตอกย้ำความหรูหราเป็น
เป็นออโต้ใช่ไหมครับ
ออโต้ครับเกียร์ออโต้สามารถเปลี่ยนเป็น
เอกลักษณ์เฉพาะตัว
manual ได้
คอนโซลกลาง
ฮะเปลี่ยนเป็น
เวลาขึ้นเขาแรง
ออกแบบใหม่
ขึ้นเขาลงเขาเร่งแซง
ทันสมัยและหรูหรา
ตัดต่อ นี่ครับสวัสดีครับต่อเนื่อง เรามาเจอน้าแมนอีกแล้ว <laughs> รู้สึกจะ เจอกันบ่อย น้าแมนจะสนใจตัวใหม่ใช่ไหมครับ นี่ หล่อเลยครับ โปรโตไทป์นะครับตัวนี้ สวยจริงๆสตรอมครับรถ อิเล็กทรอนิกส์ เฟอร์รารี่นะครับผม Triumph โอ้ขอผ่านๆดูเราอย่างเร็วๆนะครับผม โหท่อเห็นท่อแล้ว มันสุดๆจริงๆคนซ้อนนี่ซ้อนไงวะ แล้วคนซ้อนจะซ้อนไงวะ <laughs> หลอก มีกันอยู่ คนซ้อนนี่น่าสงสารเลยครับไป นี่ ตั๊กแตนครับ เจอแล้วเจอกันอีกแล้วนะครับ หล่อเหมือนกันนะตัวนี้ Triple R หรือเปล่าครับ ตัวนี้ สีนี้ก็สวยครับ เยอะมากรถ ลืมดู
แฟริ่งแอร์หลอกเท่าไหร่ถามเขายังแฟริ่งข้างอ่ะ ว่า แอร์หลอกแฟริ่งข้างถามยัง
ยังเบสห้อยหัวเหรอ กลับมาอีกครั้งกับยามาฮ่านะครับ โอ้ยเห็นหน้า15แล้วมันบาดตาบาดใจอีกรอบนะครับ ไม่ไหวครับอยากได้จริงๆครับ กลับมาอีกรอบมันก็อยากได้หมายเหมือน R1M เลย อย่าดราม่านะครับมันเหมือนจริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละ เข้าเดือน8โอ้โห
พี่นีโอ
นี่ครับชุดยังอ่ะ สวัสดีครับ GSX R150
ไม่ดูอย่างอื่นแล้ว ความดูนี่แล้ว
เอาหมวก ถือหมวกกัน
จานออฟทักทาย
หญิงเอา หมวก
จานออฟทักทาย
ไหนมันสวัสดีครับ วันนี้เจอกัน ป้าเดี๋ยวเราไปดู Honda กันนะครับ เราจะไปดู Honda นี่เป็น GPX ถือกล้องเวียนหัวไหมเนี่ยขออภัยนะพอดีเดินไปด้วยคุยไปด้วย ถ่ายทอดสดไปด้วยนะ นี่ครับ คนดีขี่ Honda ครับ มาแล้วครับนี่ กวาดเอาทักทาย ปึ๊บ โอเค มาถึง Honda แล้วครับ แสงมันเยอะ ไป เอาดูอะไรกันเนี่ยยังไม่มากันอีก ไป ถ่าย ให้เขารอถ่ายอยู่ เดี๋ยวเราไปดูรถแต่งตรงนั้นดีกว่า ครับแต่กล้องเรา ซุ่มข้างหลังด้วย เรามาดูรถแต่งสวยพังๆกันนะครับ ก็นี้ MSX สวัสดีครับ
พี่อยู่นะใน ใจ
นี่เดี๋ยวมาดู รถ MSX แต่งสวยๆนะครับ นี่ครับ คันนี้ดีกว่า คันนี้โคตรสวยเลย นี่ครับไม่ลิเกนะครับโหท่อ อันนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับพันผ้าไปด้วย นี่คันนี้เลย คนคันนี้แต่งเต็มจริงๆครับ ลายสีนี่สุดยอดเลยแซดๆเลยอะ แต่ละคันนี่
สีอะไร
ลองมาดูอันนี้ท่อโพลินเนอร์นะครับผม ตัวนี้อีกตัว โอ้แฮนด์แบบนี้ เก็บทุกกระจกในกรุงเทพ สอยกระจกรถเก่งแน่ๆครับแฮนด์แบบนี้ยาวมากเลย ก่อนดูแฮนด์ดิ เมตรหนึ่งไหม ขับมาสอยทุกคัน
กระจกนี้ไม่ต้องมีแล้วมั้งเนี่ย
แล้วคันนี้มันคืออะไรรู้ปะ
ตัวต้นแบบหรือเปล่าที่จะวาง
โอ้ย <coughs> จานนี่เป็น นี่ครับหุ้มลายคาร์บอนเลย สวยจริงๆครับตัวต้นแบบ
พิตตี้ดีกว่า
นี่มาอีกแล้วครับผมCBR 500R ครับ ไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ อ้าว คันนี้ครับ CBR 650F บ๊ายบายครับผมยังไม่กลับครับอย่าเพิ่งบ๊ายบายครับ นี่ตากล้องของเราครับเล็งเต็มที่ครับ กดไปงั้นนะแบตยังไม่ได้ใส่นะ <laughs> ล้อเล่นครับ นี่อัดอะไรครับ โอ้ย CBR 1000 RR ครับ Fireblade สวยจริงๆ เดี๋ยวเราต้องคอมสักรูปแล้ว ที่ใส่ AGV ถ่ายรูป
ไปหน้าคลิก125
สวยจริงๆครับนี่ครับอ่ะ ถ่ายกันเข้าไป
มันแบน พี่ลีครับผมเห็นพี่แล้วแสบตา
Fireblade นะครับตัวนี้
สีเขียว
แสบตากันไหม
สีเขียวเลยแสบตา
Fireblade นะครับตัวนี้ มาเต็มมากๆนี่
ล็อกคอมได้ไหม
เอาปะ
เอจีไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
AGV อยู่ไหนวะ
อยู่ในพ่อปะ
ใส่ เอ้ยเดี๋ยวหา AGV ก่อน
ขอถ่าย
นี่นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายนี่ก่อน AGV พี่ไปไหนวะ
AGV อยู่
โอ้โห ดูท่านั่ง ท่าเด็ดมาก ดูท่าเขียนมัน เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรครับนั่งได้ CB 650F วันนี้ African Twin ไหนก็มาเราต้องมาให้หมดทุกบูธนะครับ นี่ CB 650F หน้ามันแปลกใหม่ฮะ หน้ามันแหลมขึ้นนะ 280,000ครับตัวนี้ ถือว่าเป็น4สูบราคาประหยัดครับ มีรถข้างในน่ากลัว โอ้คันนี้มันโคตรโหดเลย ดูหน้าสิครับ <laughs> ไฟปลอมครับ